ถึงเจ้าของธุรกิจ ที่ทำการตลาดออนไลน์แบบจริงจัง อยากจะสเกลแอด เพิ่มยอดขาย ขยายธุรกิจของท่าน ที่กำลังมองหาเครื่องมือ และระบบช่วยอยู่ วันนี้เรามี Funnel Salepage ที่มีระบบ Direct Checkout มีระบบ Order Bump และมีระบบ One Click Upsell ที่จะเข้ามาช่วยธุรกิจของท่าน โดยจะทำให้ ธุรกิจของท่านใช้งบการตลาดเท่าเดิม และน้อยลงในอนาคต แต่สามารถเพิ่มยอดคำสั่งซื้อ ต่อ1คำสั่งซื้อได้สูงขึ้น ต้องไม่พลาดนะครับ วันนี้เราจะทำการสรุปการทำงานของระบบแบบสั้นๆ ให้ท่านเห็นภาพ ไปชมกันเลยนะครับ หน้า Salepage นะครับ เรา สามารถใส่ตัว นับเวลาถอยหลังนะครับ จำกัดระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ เพื่อกระตุ้น การตัดสินใจสั่งซื้อของลูกค้านะครับ รูปภาพนะครับ เราใส่รูปภาพได้ แก้ไขขนาดได้นะครับ ข้อความนะครับ ปรับ ขนาดของข้อความได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวกราฟิกนะครับ แบบนี้เราสามารถใส่กราฟิกนะครับดึงความสนใจของลูกค้า ได้นะครับ ปุ่มนะครับ ปุ่ม call to action นะครับ เราเพิ่ม สามารถที่จัดวาง ตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพื่อ อำนวยความสะดวกในการสั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้านะครับ หรือจะใส่เป็นวิดีโอแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่กราฟิกแบบนี้ ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเพิ่มรีวิวนะครับ จากลูกค้าที่ได้ใช้สินค้าของเราไปแล้วนะครับ มีการรับประกันนะครับ สุดท้ายก็ปิดด้วยนับเวลาถอยหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่ม call to action นะครับ แล้วก็หน้านี้ครับนะครับ ก็จะมีปุ่ม sticky นะครับ ค้างไว้ ที่หน้า Salepage แบบนี้ตลอดนะครับ เพื่อ อำนวยความสะดวกในการกดสั่งซื้อสินค้ากับลูกค้านะครับ เมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อนะครับ ระบบก็จะพา ลูกค้ามาที่หน้า เช็คเอาท์นะครับ ในหน้าเช็คเอาท์นะครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นสินค้าตัวหลักนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น สินค้าเพิ่มเติมที่เราสามารถใส่เข้าไปเพื่อเสนอขาย ให้กับลูกค้าได้นะครับ ตัวสินค้าสามารถเพิ่มจำนวนนะครับได้ ทั้ง 2 รายการสินค้านะครับ หรือจะลดก็ได้นะครับ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนไฮไลท์ของหน้านี้เลยนะครับ เป็นตัว Order Bump นะครับ เป็น Order Bump เป็นตัวเพิ่ม ยอดคำสั่งซื้อต่อ1 ออเดอร์ ได้ดีทีเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถ รับ Order Bump โดยการคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ได้ในคลิกเดียวนะครับ ส่วน ต่อมานะครับจะเป็นตัว Testimonial นะครับ เราสามารถใส่ตัว Testimonial จากลูกค้า ที่ได้ใช้สินค้าของเราไปแล้วนะครับได้มากกว่า 1 รายการนะครับ Testimonial จะทำหน้าที่เป็นตัว กระตุ้นการตัดสินใจสั่งซื้อ ให้กับลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นตัว ข้อมูลนะครับที่ให้ลูกค้ากรอกนะครับ มีชื่อ นามสกุลที่อยู่ ของลูกค้านะครับ อำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์และก็ตัว เบอร์โทรนะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ต้องมีการจัดส่งนะครับก็อาจจะต้องใส่ให้ครบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสินค้าประเภทสินค้าดิจิตอลนะครับที่ไม่มีการจัดส่งนะครับ เราก็ ให้ลูกค้ากรอกแค่ชื่อนะครับนามสกุล อีเมลหรือว่าและก็เบอร์โทร แค่นั้น ทุกรายการสั่งซื้อนะครับที่ลูกค้าได้กด สั่งซื้อไปนะครับ จะถูกแสดง รายการตรงนี้นะครับ แล้วก็ รวมยอดนะครับแจ้งลูกค้านะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ วิธีให้ลูกค้าเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ สามารถเลือกได้แบบโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ หรือชำระแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือแบบ COD นะครับก็ได้ หรือจะชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เมื่อลูกค้าเลือกวิธีการชำระเงินแล้วนะครับก็ กดปุ่มสั่งซื้อนะครับ เมื่อลูกค้ากดปุ่มสั่งซื้อจากหน้าเช็คเอาท์แล้วนะครับ เราจะวางระบบนะครับ ให้ระบบ ทำการ upsell นะครับ เสนอขายสินค้านะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้กับลูกค้าเลือกซื้อนะครับ ในหน้า Upsell นะครับ ก็จะเหมือนกับหน้าตัว Salepage นะครับ ใส่รูปภาพได้นะครับ แก้ไขรูปภาพได้ ครับ แล้วก็ ขนาดตัวอักษร สีตัวอักษรนะครับ ก็แก้ไขได้นะครับ ใส่ตัวกราฟิกแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนหน้า Salepage เลยนะครับ แบบนี้เลย เมื่อลูกค้านะครับต้องการนะครับรับข้อเสนอก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็คลิกที่ ไม่ต้องการตรงนี้นะครับ ลูกค้าคลิก รับข้อเสนอหรือไม่รับข้อเสนอนะครับ ระบบก็จะพามาสู่หน้า Thank you page นะครับ แล้วเราก็จะทำให้ระบบนะครับ แจ้ง ยอดนะครับ รวมยอดทั้งหมดนะครับ ที่ลูกค้าจะต้อง โอนเข้าบัญชีธนาคาร ในกรณีที่ลูกค้าเลือกการชำระเงินแบบโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกวิธีการชำระเงินแบบโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ เรา สามารถใส่นะครับปุ่ม add LINE นะครับ ให้ลูกค้า แจ้งยืนยันสลิปเข้ามา เพื่อให้เราตรวจสอบยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ หรือเราจะ ใส่นะครับให้ลูกค้ากรอก รายละเอียดต่างๆนะครับ ในการโอนเงินนะครับ แล้วก็เลือกแนบ สลิปเข้ามาที่นี่นะครับ เลือกสลิป นะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับ เข้ามาที่เราก็จะตรวจสอบนะครับ เพื่อยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ทำการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ กระบวนการสั่งซื้อก็ เสร็จสิ้นนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ